สำหรับเรื่องกังวลใจของแว็กซี่นะครับไม่มีครับ ขอแค่ว่าการดูแลเอาหนอนอยู่ การให้น้ำ การให้ปุ๋ยถูกช่วงถูกอายุของเขา โอเคครับเขาเขียวครับ เขียวแล้วสามารถเก็บไว้ได้นาน แล้วก็เรื่องน้ำหนักเรื่องความสวยของเขาตลาดต้องการยอมรับครับ
รู้หรือไม่ที่อีสานก็ปลูกได้ ปลูกข้าวโพดข้าวเหนียวให้ได้ฝักใหญ่น้ำหนักดี ต้องจัดการแปลงแบบนี้
สวัสดีครับผมโบ้ประสิทธิ์โพยคุณทศปลูกแว็กซี่ไอริสอยู่ที่อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมาครับผม เรื่องเมล็ดพันธุ์ก็ มาจากบริษัทก็โอเคแล้วแต่ว่าเราจะมาเกษตรกรก็คือจะห่วงเรื่องปุ๋ยน้ำหนอนปุ๋ยนี้พี่จะใส่ตอนอายุข้าวโพดยี่สิบวันหลังจากที่เราเราหยอดเมล็ดแล้วยี่สิบวันครั้งแรกแล้วก็มาอีกครั้งหนึ่งก็คือสี่สิบห้าวันครับผมที่กำลังกำลังแทงดอกกำลังอมดอกขึ้นมาก็ใส่อีกรอบสุดท้าย แล้วก็นอกนั้นจะมาช่วง ทำฝัก ทำฝักก็คือ ใช้ปุ๋ยสูตรตัวหลังฉีดพ่นทางใบอย่างเดียวครับตั้งแต่วันที่เราหยอดเมล็ดลงพอหยอดเมล็ดลงเสร็จเราก็เปิดน้ำ ไล่เลยพอข้าวโพดเกิดขึ้นมาเราก็จะ เว้นวันเว้นวันพอข้าวโพด อายุประมาณนี้กำลังทำฝักก็คืออัดทุกวันอัดน้ำทุกวันครับผมส่วนแปลงของพี่มันจะทำเป็นเป็นล็อกพี่จะอัดล็อกละชั่วโมงถึงสองชั่วโมงแล้วแต่ดูดูว่าวันนั้นแห้งจัดหรือว่ายังเปียกอยู่ถ้าเกิดแบบอากาศแห้งๆเงี้ยคือวันละชั่วโมงครึ่งล็อกละชั่วโมงครึ่ง จะเปลี่ยน ตลอดครับผมก็จะมีใช้ยายากำจัดหนอนครับ ก็มีทั้งดูดซึมมีทั้งแบบสัมผัสก็ฉีด ทุกๆ ห้าถึงเจ็ดวันครับผมจะฉีดตอนเช้าครับจะฉีด ให้ทั่วต้นครับทั้งยอดทั้งนี้ตอนนี้ผมคือใช้โดรนฉีดตอนเช้าช่วงเล็กๆจะอยู่ยอดครับจะอยู่ยอดของข้าวโพด เราก็คือจะฉีดลงยอดเลยถ้าใหญ่ขึ้นมาแล้วถ้าเป็นฝักแล้ว คือจะ อยู่เลาะตามฝักอย่างนี้ครับ ตามฝักตามก้านอย่างเงี้ย เราเลยต้องต้องอัดที่ฝักเราต้องกำจัดหนอนตรงตรงฝักให้ได้ครับผมสำหรับ เรื่องกังวลใจของแว็กซี่นะครับไม่มีครับ ขอแค่ว่าการดูแลเอาหนอนอยู่ การให้น้ำ การให้ปุ๋ยถูกช่วงถูก อายุของเขา โอเคครับที่ปลูกมาต่อเนื่องก็เรื่องฝักครับน้ำหนัก ฝักแล้วก็การเกิดการ โตของเขาถือว่าโอเคครับถือว่าผ่านเขาเขียวครับ เขียวแล้วสามารถเก็บไว้ได้นาน แล้วก็เรื่องน้ำหนักเรื่องความสวยของเขาตลาดต้องการยอมรับครับ ก็เราจะดูคร่าวๆคือว่าหนึ่งนับวันตั้งแต่วันที่เราหยอดพอถึงกำหนด เราก็มาดูที่ฝักข้าวโพดมามา ฉีกดูมาแกะดูครับผมคือว่าถ้ามันแก่คือมันจะขึ้นสี พอที่ว่าจะเก็บเกี่ยวได้ก็คือเก็บเกี่ยวแล้วครับเถ้าแก่เขาก็บอกว่าโอเคครับฝักใหญ่ฝักงามเขียวดีครับผมภูมิใจนะครับที่ทำได้ขนาดนี้ก็ไม่คิดว่าจะตัวเองจะทำได้ขนาดนี้เหมือนกัน เพราะว่าเห็นฝักแล้วครับฝักเขาใหญ่จริง น้ำหนักเขาได้ แล้วก็สีเขายังเขียวอยู่ครับผมครับสำหรับอำเภอเสิงสางผมว่าสายพันธุ์แว็กซี่ไอริสครับปลูกได้ครับเหมาะการดูแลพืชทุกอย่างต้องมีการดูแลต้องมีการเอาใจใส่ ถ้าขาดการเอาใจใส่ยังไงก็ไม่ดีครับ ถ้าอยากเห็นเดี๋ยวผมไปหาให้ดูครับผม นี่ครับฝักใหญ่ไซส์จัมโบ้ครับอายุ หกสิบถึงหกสิบสอง วันสามารถเก็บได้แล้วครับผมย้ำครับแว็กซี่ไอริสสามารถเก็บเปลือกเขียวได้ครับผมอายุ หกสิบสอง วันสามารถเก็บได้แล้วครับผมครับอยากดูสีไหมครับถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวแกะให้ดูเลยครับ ข้าวโพดข้าวเหนียวที่สวยเม็ดสวยสีสวยเม็ดเต็มผมก็แนะนำข้าวโพดข้าวเหนียวพันธุ์นี้ครับผมแว็กซี่ไอริสในเขตภาคอีสานในเขตโคราชเสิงสางสามารถปลูกได้ครับผมรับประกันครับดูแลง่ายผลผลิตดีแล้วมีตลาดรองรับครับผมแว็กซี่ไอริสที่ไหนใครก็ปลูกเยี่ยมครับ